เอ้ยวันนี้ต้องได้แค่เชียร์ไป skip ตูมโอ้โหได้สี่ครับผมนะไปอีกสิบกล่องครับมา skip โอ้โหนี่เกลือชัดๆนี่มันโคตรเกลือเลยไปอีกสิบกล่องมา skip อุ้ยโอ้โหมีดว้าวได้ skin เอ่อเลเตอร์นะโอเค นี่ skin ไหนวะเออเดี๋ยวดูทางซีก่อน เอ้ยว่าแต่ skin รถนี้มันอันไหนนะอันนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นะเหมือนจะเคยมีแล้วนะเอ่ออันไหนเนาะอันนี้เอออันนี้มัน skin เก่านะครับ skin เก่าเอออันไหนวะหรือจะเป็น อันนี้กันแน่นะ อืม อันนี้ฮาโลวีนใช่ปะอันนี้ฮาโลวีนครับเออช่างมันเถอะมัน skin ไหนช่างมันเถอะเอาละครับมันเหลืออีกสี่กล่องครับไปอุ้ย ได้แล้วโอ้โหออกสักทีนะกูล่อมาเป็นปี้เลยนะครับแค่เชียร์ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่โอ้โห เดี๋ยวผมหาเงินแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเอาเป็นตันเลยส่วน skin คริสต์มาสก็เออไม่อยากได้หรอกอยากได้ตัวธรรมดานะซึ่งโอเคผมได้ที่หวังละคริสต์มาสปีนี้ก็สมหวังนะครับนะคุณไปดู เออนะรถของพวกเรานะครับผม นะ เนี่ยอยู่รถนะตุ้มโอ้ยมีสายว่ะดู ข้างหลังนะ เห็นไหมพวกเขากำลังทำลายเมืองทั้งเมืองอ่า นี่มันอะไรวะเนี่ยแต่พวกเราทำลายสัตว์ประหลาดนั่นไปแล้วนะเออมันจะเป็นบอสนะ แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทำลายทุกคนใช่ไหม มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้คนยังสู้กันอยู่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ฉันไม่รู้แต่เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ตูมโอ้เอา ไปเร็ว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  เงี้ยว ไปแล้วคุณดูนะนี่เอ้ยที่ที่หนึ่งไอ้มันจะเป็นอ่าใน spoil นะ ฉันมั่นใจว่าพวกเขาปกป้องเราอยู่นะแต่ มันก็แค่มีบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นนะ ดูเหมือนเราไม่ใช่มนุษย์สำหรับเขาอีกต่อไปนะ ไม่นะฉันไม่เชื่อ แค่เราจำเป็นต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่คิดว่าจะมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่ที่นั่น ไปตอนนี้มันอันตรายเกินไป แต่เราไม่สามารถหันหลังกลับไปได้ จุดจุดจุดนะคืออะไรวะ ใช่แล้วเราต้องเดินหน้าต่อไปนี่ นักวิทยาศาสตร์ไปทางเหนือบางทีเราอาจค้นพบบางอย่างที่นั่น อุ้ยนี่กินน้ำอ่ะกูดู แอมฉันหิวอ่าฉันหิวฉันหิวอ่ะประมาณนี้นะ เขากำลังเฝ้าเราอยู่เฮ้ยมีโพลิน่ากำลังเล็ง snipe อยู่นะมึงเล็งอะไรเนี่ย episode สองนะ ท้องฟ้ามันจะเป็นการแบบบิดเบี้ยวนะครับนะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ cutscene นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูบางอย่างกับอัปเดตดีกว่านะครับที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก็คือเรื่องของการลด cooldown นะ นี่นะครับ item ลด cooldown เนี่ยจาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ สามสิบสอง มั้งนะจะไม่ผิดนะครับ ก็คือแบบว่า ลด cooldown นี่หายไปเยอะเลยนะครับนะ นี่เห็นปะ จาก สี่สิบแปด นะครับเห็นไหมเล่นอีกผมเหลือสี่วิเลยนะครับคือเพิ่มเวลาเล่นอีกด้วย เหลือสี่วิแล้วก็ private ผมเนี่ยเหลือ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ก็มันแย่มากเลยนะถ้าลด cooldown อีกนิดนึงนี่น่าจะดีนะแต่เขาออกมันจะเป็นการปรับสมดุลนะมั้งไม่ค่อยแน่ใจนะ เอาเอากลับเข้าเรื่องดีกว่าอ่าตอนนี้ผมฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะก็ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เอาไปอัพแคชเชียร์ให้มันแรงๆนะครับทุบทีละหมื่นสองหมื่นนะโอ้มันแรงมากเลยนะทุบนี่หืมแบบ ทุบแทงเลยแทงร้องเลยนะครับร้องจากเลยนะทุบแรงมากนะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันหน่อยดีกว่านะครับนี่นี่นี่มาแล้วนะครับอืมอัปเกรดกันดีกว่านะครับจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบนะครับใช้เงินเท่าไหร่มาดูกัน นะครับนะเอ้ stat พื้นฐานก็ damage เท่าเดิมนะครับแล้วก็อัพ วีเยอะมากนะนะครับสามสิบวินะไปนะครับเฮ้ยนานเหมือนกันเนี่ย อุ้ย เพิ่มมาเยอะเหมือนกันเนี่ยจากสามร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับเยอะมากเยอะมากถือว่าเป็น damage base หลักที่เยอะมากแล้วก็อัปเกรดพลังพิเศษไปนะครับก็คือแบบว่าตีคีสามร้อยเปอร์เซ็นต์คือแรงที่สุดในเกมนะครับคือตีทีเดียวแบบหืมเอาง่ายคืออัตราคีตันนะครับอืมประมาณนี้นะครับนะโอเคแล้วเราไปดูหน่อยดีกว่าว่าของที่ใส่เป็นประมาณไหนนะ อ่าโอเคตัดละนะครับอือหือ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแคชเชียร์นะครับคือเน้นที่ damage หลักนะครับหรือว่า damage main damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะมันได้เยอะมากนะครับคือ damage กับ damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็ผมเอาประมาณนี้พอนะไม่อยากได้เยอะกว่านี้ละเอาแค่นี้ไปก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวผมค่อยไปหาปั้นให้มันแรงกว่าเดิมทีหลังนะครับตอนนี้ก็ได้แค่นี้นะครับมามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับเอ้ยไม่ใช่ด่านนี้ดิด่านเอ่อ location สี่นะ อุ้ยเหมือนผมจะเจอกับซอมบี้พิเศษด้วยนะครับนะอืมหายาก มาแล้วมาแล้วนะครับแคชเชียร์เราดู damage ดู damage นะครับให้ดู damage ปึ้งโอ้โหหมื่นหนึ่ง ปึ้งหมื่นหกปึ้งหมื่นหก แรงมากนะครับแรงมากปึ้งหมื่นหกปึ้งหมื่นหกอันนี้แบบจุกๆเลยนะโคตรแรงอ่ะคือมัน แบบแรงจัดเลยนะครับนะเดี๋ยวไปลองกับแทงตัวอื่นดูนะนะ ไม่ผมเปลี่ยนศัตรูนะเป็นก้อน Energy Spear นะครับมาไม่ใช่ก้อน Energy Spear ดิเอ่อตัวแม่ของมันปึ๊บโอ้โหหมื่นปิ้ง เปียง โคตรแรงอ่ะคุณดูเปียงเปียงแทงแบบหนาวเลยนะคือแทงยังหนาวอ่ะคุณดูโอ้เนี้ยนะครับเดี๋ยวลองมากับเอ่อ Double Blue นะครับ หรือว่าเอ่อตัวสองหัวแหละนะครับมามา กันกระสุนเหรอกันกระสุนเหรอกันกระสุนเหรอฮะยิงไม่เข้าใช่ไหมหุยจ่อแรงมากครับหุยจ่อแรงมากเดี๋ยว อีกสักรอบอีกสักรอบ นี่ตอนมาใหม่ๆมึงเก่งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอขวาน ไม่ใช่ขวานนี่นี่ครับ damage ปึ้งปึ้งปึ้ง คือก็ดูเรื่องมันเอาแล้วกันนะครับดูเลือดแทงเอานะครับ มันแรงขนาดไหนอ่ะนะครับนะ เรียบร้อยครับเฮ้ยไม่ตายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกดูอีกสักรอบดูอีกสักรอบนะครับดู damage แบบเต็มๆเลยนะครับดู damage แบบเต็มๆเลย แม่มันแรงจริงๆตัวเนี้ย